ตามมาตามมา มามามา เฮ้ ระวังซ้ายนะครับ พี่ข้างหน้าไม่น่าได้ว่ะ
พอเหอะ กลับรถกลับรถ
ขึ้นไปยากป่ะพี่ ตอนเนี้ย
ทางดีมีเซเว่นสบาย
อ้าวต้องจริง โอ้โห โอ้ โอ้โห หยุดหยุดหยุด หยุด ดูทางข้างหน้าก่อน โอ้โห เพื่อนๆครับเรากำลังจะไปผาส้วมนะครับเราจะไปเข้าห้องน้ำกันนะฮะ เขาบอกว่าเขาเมื่อกี้เขาบอกทางแล้วไม่รู้วิดีโออัดไว้ได้หรือเปล่าแต่ผมจะพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันสามขวานะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าสามขวาคือ ตรงมาข้ามฝายเล็กๆซอยที่สองเลี้ยวขวา ตรงไปไปเจอ ท่อน้ำ ก่อนท่อน้ำเลี้ยวขวาแล้วก็ไปเจอป่ายูคาเลี้ยวขวาตรงไปถึงเลย โอ้โห ใช่ปะเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วใช่ปะวะ ถึงไหนก็ไม่รู้ ผมว่าไม่ใช่อะพี่ ไม่ใช่แต่สวยไม่ใช่หรอก
เมื่อกี้เราผ่าป่ายูคามาเห็นไหม นี่แล้วเลี้ยวขวา
<laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อีกนิดเดียว ใช่ใช่อีกนิดเดียว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาหลงนะครับหลงมานะฮะ
เดี๋ยว mark ปักหมุดก่อน
ผาหลงเราจะไป ผาส้วมไปให้ได้อีกนิดเดียวนะครับผู้ร่วมทริปเขาไม่ยอมนะครับ
ต้องไปให้ได้
ผมก็ไม่ยอมไป เลย เดี๋ยวนะครับ เราเบรกตรงนี้ก่อนแล้วเราย้อนกลับไป จริงๆแล้วอ่ะ ผมอ่ะ หรือพวกเราอ่ะครับถึงแล้วนะผาส้วมอ่ะ แต่จะใช้คำว่าถึงแล้ว หรือเปล่าก็ใช้คำว่าถึงแหละแต่ถึงแล้วแต่หาไม่เจอนะครับหญ้ามันขึ้น รกปกคลุมไปหมดเห็นรูปไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยรูปตรงเนี้ยครับที่เราขึ้นไว้เนี่ยแหละ มันอยู่ตรงนี้นะครับใครที่จะไปผาส้วมนะครับจริงๆแล้วถ้าเราจะปักหมุดไปเนี่ยก็คือว่าป่าสงวนแห่งชาติซับศิลาทอง นะ นั่นแหละถึงเลยนะครับทางก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเอาเป็นว่าผมถึงแล้วผมถึงตั้งนานแล้วตั้งแต่หมุดแรกตั้งแต่ที่แรกที่ผมไปถึงนะครับแต่ เนื่องจากเราหาไม่เจอเราก็เลยไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็เลยไปทั่วเลยต่อจากนี้ไป คือการหลงของพวกผมนะครับแต่ว่าหลงด้วยความสนุกสนานถือซะว่าชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับไปครับ กลับไปใหม่ กลับเนี่ยวิ่งออกไปเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับทางเนี้ย เนี่ย มัน เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันควรจะต้องไปทางนี้ ใช่ปะ
เออ
มันต้องไปทางนี้ แต่เดี๋ยวตอนนี้เรา
เราหลุดออกมาข้างนอก
ดีนะน้ำมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าเติมเผื่อมาแล้วอะ ไป ใช่ โคตรโหดเลยอะทรายเนี่ยแหละทรายมันเป็นอย่างนี้แหละ ถึงแล้วถึงจริง ไปเลย ไป ไปเลยไปเลย ไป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  โอ้โห โอ้โห มันไม่ใช่ทางนี้มันไม่ใช่แผนที่มันไม่ได้บอก แต่ก็ไป ไม่รู้ว่าผมมาแล้ว มาได้มาได้ มา มาเลยเดี๋ยวซ้ายมา เปิด Google ตามมาตามมา มา โอ้โห มา เฮ้ ระวังซ้ายนะครับ โอ้โหพี่ข้างหน้าไม่น่าได้ว่ะ ข้างหน้าไม่ได้ว่ะ ถ้าไม่ก็ต้องขึ้นไปบนนั้นอ่ะ เดี๋ยว
เอาเหอะ กลับรถกลับรถ
ไป สุดยอด หาเรื่องจริงๆ ครับ โอ้ เนี่ยซ้ายนี่ก็ตัดได้นะ ไป
มันเป็นทางเดินอยู่เนี่ย
โอ้โหไม่สำเร็จครับผาส้วม ที่เดิม เมื่อกี้ก็เหมือนจะไปทางนี้แต่แบบ
ก็ใช่
ไม่หาทางไม่เจอใช่ไหม
เฮ้ยหรือไม่ไป
ไปได้ลองดู มาถึงตรงนี้แล้วพี่ลุยจัดไป ไป น่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าไปทุกที่แล้วไปมาทุกที่แล้ว แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ขวาไปใช่ไหม ไปเลย เออ ไปมา ถ้าตอนเนี้ย ถ้าเราขี่ไปเรื่อยอ่ะมันเหมือนมันวนแล้วอ่ะ
ใช่
มันมืดแปดด้านแล้วมัน
เดี๋ยวปั๊บ แม่งลงเท้าหมด
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแล้วพี่ เฮ้ยโอ้โห พี่ไม่ได้กลับ ตอนนี้นะครับ น้องสายลมเรานะครับกลับดับกลางอากาศเลย แต่ว่าโชคดีมากเลยตรงที่ เราแบบ ขับลงมาจากเขาแล้วนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีอาการดับติดติดดับติดติดนะพอดับเสร็จแล้วสตาร์ทได้ดับแล้วสตาร์ทได้เราก็เลยพยายามจะหาร้านแต่พอมาถึงหน้าร้านจอดแบบปุ๊บ แบบ ดับสนิทเลยอ่ะ ไม่ติดหน้าร้านพอดีเลยนะเข็นมานิดเดียวเองไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นอะไร เป็นไงบ้างครับคุณโมโตเจครับวันนี้
สนุกมากครับ
อันนี้มันแสงอะไรวะเนี่ยอ๋อข้างนี้ เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับสนุก
เดือด ก็
ลุยเหมือนลุยป่าครับ
ดูมือดิ ดับดำเละเลยอ่ะ
ไฟแดง
ก็ถือว่าสนุกสนานนะครับ ก็ผมว่าถือว่า จริงๆเดี๋ยวปิดจบคลิปตรงนี้ไปเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราซ่อมรถไม่รู้เป็นแบบไหนนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะบอกเรื่องรถหลังท้ายคลิปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคบ๊ายบาย เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปแล้ว รถเราเป็นอะไรครับพี่
กล้อง
รีโมทพัง ถอดออกจบ พี่แนะนำร้านหน่อยผมทำช่อง
ช่างไทยคลองไผ่ครับ
ช่างไทย
คลองไผ่
คลองไผ่อยู่ตรงไหนพี่
ทางขึ้นเขายายเที่ยงเลย
ทางขึ้นเขายายเที่ยงเอาเป็นว่าปักเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วก็ลงมาเนี่ย ซ่อมร้านนี้เลย ลงจากเขายายเที่ยงปุ๊บซ่อมร้านนี้เลย อยู่หมัดร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่
ก็เปิด7 โมง
เ
ถ้าปิดก็ 5-6 โมง
ปิด7 โมงปิด5-6 โมงปิดวันไหนบ้างไหมครับหรือเปิดทุกวัน
วันอาทิตย์ไม่อยู่
ปิดวันอาทิตย์ ถ้ารถเสียให้รีบเสียก่อน6 โมงเย็นนะครับแล้วก็มาร้านนี้ขึ้นไปเขายายเที่ยงหรือว่าขึ้นไปผาส้วมอะไรเนี่ย ถ้ารู้ว่าพังอ่ะลงมานี่เลย
มา service ได้
ใช่เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะ และเราก็ได้กลับบ้านแล้วเย้